ให้มา ให้สิ่งที่ดีที่งามให้ลูกหลาน ได้โปรดได้ภายลูกหลานได้ เพื่อแผ่ให้ลูกหลานเพื่อเสริมบุญบารมีให้พวกท่านทั้งหลายในโอกาสต่อไปสาธุ
สาธุ
ว่างเดเป็นเรื่องต่อไปข้างนอกเด้อ ยางเบิ่งหลายรอบเด้ออันนี้ จะยางรอบเดียว ยางเบิ่ง โลกไปนำ ขอเด้อพอเด้อ ไปยางซื่อๆ ขออนุญาต
มั่วบ่พี่น้อง ผ่านเบอร์บ่น้อ อ่ะ ซุ่มอะไรกับ กับแตก
แอดคือทาเห็นหน้าพระอาจารย์คักแท้จ้าพระอาจารย์เพิ่นบอกให้ทายนะคะ
เพิ่นอนุญาตนะ
เพิ่นบอกให้ทายค่ะ บอกง่ายๆ คันผู้ใดเข้ามาที่แรกจะได้ยินเพิ่นบอกเนาะค่ะ
เพิ่นอยากให้เห็นหน้าเพิ่นสดใส
เพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วเกิดใหม่
แม่น พี่น้องก็อย่าดราม่าเด้อค่ะ เพราะว่าถ่ายโลดถ่ายเห็นหน้าพระอาจารย์โลดพระอาจารย์บ่ได้บอกเลข
อาจารย์เราอนุญาต ก็เลยได้ทายเอาเรา
เพิ่นบอกไว้ล่ะเพิ่นบ่แม่นว่าอนุญาตเพิ่นบอก
ที่สาม
เพิ่นเป็นคนบอกให้ทาย
เพิ่นบอกว่าทายเอาอาจารย์โลดเพิ่นวาจั่งซี้เนาะ
ให้เห็นหน้าโลดว่าซั่น
ให้เห็นหน้าอาจารย์โลด
เพราะว่าเพิ่นไปผ่าตัดหัวใจมาเพิ่นได้ว่ามันตายแล้วเกิดใหม่
อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นว่าซั่น
เอางวดนี้คือสิปังอยู่ดอกตี้เนาะ
บอกเดียวกันเลย สุดท้ายเป็นยังไง ให้ไฟกันให้ไฟถึง
ได้อยู่
กัน
คนสองคนอื่นมา
ช่วยกันก็พอได้นี่
เรื่อง
แล้วมันพาเรา หมดแล้วใช่ไหม มันจะทำยัง
โอ้สูงเนาะ เออ แม่แม่เรายังมีสิทธิ์อยู่ดิสิบเอ็ด ภาพเริ่มเบลอแล้วแอดหันติ้วติ้ว ติ้วติ้ว กันย้อนคนลดลงลดลง
เยวาดปาโก้สาธุสาธุค่ะ
สู้ไหมมันกับมั่ว
สู้ไหลมันมั่ว แตก ไป
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาตอนนี้
ได้แล้วเข้าไปกระดานบัตร
ได้ตัวเลขเด้อครับพี่น้องที่
โอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีค่ะเจตู
สาธุสาธุ
วันนี้วันโกนด้วยนะคะขนาดได้ประสันพระอาจารย์มันมา
โอ้พระอาจารย์เบิ่งอยู่พุ่นติ
แม่ค่ะ
พระอาจารย์เห็นแล้ว
ชัดทายแล้วมันทรงไห้ทรงไห้
ไปบ้าน
เห็นแล้วนะคะไป ชมกับพระอาจารย์เนาะค่ะ
รอเลขเป็นบอร์ดก็ได้ครับพี่น้องที่ครับ
นี่เบิ่งครับ เลขเกียรเลขสองเห็นบ่ ชัดแจ้งเลย
รอชมกับพระอาจารย์
เนี่ยเนี่ยคือเบิ่งให้เบิ่งดู
อ๋ออ๋อเขามาบ่ได้
เห็นบ่
เจ็ด
เจ็ดและเลขเลขเลขล่างเจ็ดมันหยัง
ป้าเจ็ดสอง
น่ะเนี่ย
เจ็ดอยู่บนสองนะครับ
เนี่ย เห็นบ่แสดงว่าไทยคักๆเลยงวดนี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป ขอทางแม่ขอทางแม่จ้า
ห้าเก้าตั้งน่ะ
ไปเบิ้ง
ตัวไหนอีกนี่
นะครับเจ็ดสองนะครับเนาะ
เก้าสอง
เลขเจ็ดสองชัดนะครับ
เก้าสองเห็นบ่นี่เก้าสองเห็นบ่
เออเก้าสองชัดเจนครับ
เก้าสองกับเจ็ดสอง
แม่นี่หลีพี่น้อง
พระอาจารย์ลงตามอีกน้อยนะครับเพราะว่าสิเห็นหน้าพระอาจารย์
ท่านเบิ่งก่อน
เดี๋ยวให้เบิ่งขึ้นกระดานนะคะ
มันมันบ่เห็นมันพู
มัน
กล้องหลาย
โอ้เยอะนะคะคนเยอะๆเดี๋ยวรอขึ้นบนกระดานดีกว่าเนาะค่ะ ค่ะคอยดูบนกระดานดีกว่านะคะ เดี๋ยวก็ได้เขียนไว้บนกระดานให้ดูกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ ทางช่อง YouTube ก็พากันเยอะอยู่เนาะค่ะ ถ่ายไปก็จะบัง เอฟ ซี เปล่าๆนะคะ
พี่กระดานเขียนอยู่พุ่นเอาล้อกระดานไป
อยู่กระดาน
ค่อยค่อยจะได้อยู่ข้างหน้าว่าค่ะเพราะว่ามันบ่นั่นแต่ว่าที่แน่ๆคือสองอยู่บนเอ้ยอันเจ็ดอยู่บนสองอยู่ล่างนะค่ะ
โอ้
อยู่บนสองอยู่ล่างแล้วก็มีสองอยู่
ท่านสั่ง
อันนี้เจ็ดบนสองอยู่ล่างนะคะ
โอ้ยมือนี่ไปได้มองหมอกระมู
ยังไงมันก็เป็นหมุนนั่นแหล้ว
เป็นหมุนบ่
ปวดหัว
ของเกตูบ่บ่ปวดปันไดหัว
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษหลาย
สดๆนะครับ
สี่
ห้าสี่
เจ็ดเก้าสองครับผมโอ้ชัดเจนเลยเนาะอาจารย์นะ
ห้าสี่เจ็ดเก้าสอง
ขึ้นจากกระดานที่ไม่ไฟ
เอาคนมันตรงกับตัวนั้นบ่ทะเบียนรถตัวนั้นยังเจ็ดสี่
ค่ะมาแล้วนะคะลุ้นนะคะลุ้นนะคะ
ๆ
ห้าสี่เจ็ดนะคะเอาแตกได้ค่ะ ปังปังๆแน่นะคะงวดนี้
เก้าสองพี่น้องค่ะสี่เจ็ดกับเก้าสองค่ะ
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดเก้าสองนะคะ
เอ้าสี่ตับตับอยู่หัน
อันเห็นเจ็ดสองบ่แม่น
นะครับขึ้นหน้ากระดานในเพิ่มพี่น้องผู้ชม
กับเลขสองค่อนข้างที่จะชัดก็มูครับ
แล้วผู้บ่เขียน
ว่าแล้วว่า
แต่ว่า
สองมันเป็นตัวนั้นแต่ว่าตัว
อันนี้เป็นเลขเกิน
ห้าสี่เจ็ดแล้วก็เก้าสองนะครับ
ห้าสี่เจ็ดกับเก้าสองเด้อพี่น้อง
แล้วพี่น้องเห็นอยู่ในตอนที่พระอาจารย์จับกับพี่น้องจับเอาเองนะครับ
จับเอาเองก็ได้เด้อ
จับเอาเองก็ได้นะครับ
วันที่แม่ค่ะวันที่แม่เขียนวันที่ให้นะจ้า
ห้าสี่เจ็ดแล้วก็เก้าสอง
เราเริ่มวันที่แล้วค่ะ
วันที่เขียนให้หน่อยแม่
เขียนเลยนะครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ
เอาฝนง่ายไปเขียนนะฝน
ของมีแม่จีแม่ฝนมาแม่
พอไปเขียน
ฝนทำไมฝนพารวยเร็ว
เดี๋ยว เอฟ ซี มันสิ
ๆเดี๋ยว เอฟ ซี จะหลง
เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง
สิบหก
ค่ะ
เออ
ก็ใหญ่ๆเออ
เขียนงาม
งามด้วยฝน
โอ้ย
เอาละเอาละ
บ่เป็นหยังเห็นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ชัดค่ะ
ครับสิบหกเดือนสามนะครับ
อันนี้เป็นของ
เอ้าสมมุติเลข
นี่เด้อ
ชัดปะครับ
ๆงวดนี้เข้าแน่ค่ะเนี่ย
ห้าสี่เจ็ดงามอยู่
ค่ะห้าสี่เจ็ด
โอเคครับชัดเจน
ตรงใจดาวพารวยเลยก็ตามมาเป็นปีแล้วเลยสี่เจ็ด
หน้าจอไว้หาปากกาเขียนไว้เลย
ตรงกับเลขรถยุรถอันนกยุ
ห้าสี่เจ็ดแล้วก็เก้าสองนะพี่น้องเด้อว่าได้เปิดกล้องกัน
แต่วันหนึ่งแอด
ห้าสี่เจ็ด
นี่เราบอกกลับไปบ้านกันเนาะ
เอามายัง
วันที่
ว่า
อ่ะ
สองเออ
เจ็ดสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทับทับนะคะทับ
ทันกันครับ
ค่ะ
เจ็ดสองกับเก้าสองเจ็ดสองกับเก้าสอง
สองเก้าสองนะคะ
เจ็ดสองกับเก้าสองเนาะ
แต่ว่าเฮห้ามักเจ็ดสองนะครับ
ค่ะ
เก้าสอง
เจ็ดสองเก้าสอง
จอไปเลยพี่น้องแคปจอ
บนห้าสี่เจ็ด
ก็เอาตัวนั่นแหละครับ
ชัดเจนกัน
สัญญาณ
ชัดเจนเด้อค่ะ
เจ็ดสองนะครับชัดเจนนะครับ
ห้า
เอาละครับ
ห้าสี่เจ็ด
ผมจะเห็นกันนะพี่น้องนะ
เก้าสองนะครับแล้วก็ส่วนตัวเลข ยูทูบนะครับหกเก้าสามสองเก้าหนึ่งแปด
ข่อยเบิ่งของข่อยกันเด้อพี่น้องข่อยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแท้ๆโอ้ยพี่น้อง
เก้านะครับ
เอฟ ซี เกตูถือรางวัลที่หนึ่งแท้ๆเบิ่งรถคุณน่ะเก้าเจ็ดสอง
เจ๊ตูโชว์แล้วนะครับเนาะ
สองเจ็ดสี่ห้าสองเจ็ดสี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องสัญญาณก็ดีสัญญาณก็ดีบางตึก
หน่อยเฮา
เดี๋ยวเราไปเบิ่งพูดอีกทีนึงนะครับ
ค่ะนี่เป็นตัวเลขหรือแนวทางที่วัดกุดแห่นะคะห้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเก้าสองนะคะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูที่กระดาษที่ฝนเขียนอีกเนาะค่ะก็จะได้ชัดเจนนะคะ จะได้ไม่บังกันนะคะ เดี๋ยวจะมารอผลสรุปอีกเนาะต้องเขียนเลย
เดี๋ยว
เออเขียนให้แน่เด้อน่ะ
ค่ะอันนี้เป็นทางวัดกุดแห่นะคะหก
ต้นแม่มีโทรศัพท์
เก้าสามสองเก้าหนึ่งแปดเก้าแล้วก็ห้าสี่เจ็ดเจ็ดสองเก้าสองนะคะ
ครับ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของที่วัดกุดแห่นะคะ
สี่ร้อยแปดสิบ
ค่ะ อันนี้เหมือนกันนะคะค่ะหกเก้าสามสองเก้าแล้วก็หนึ่งแปดเก้าแล้วก็ห้าสี่เจ็ดเจ็ดสองเก้าสองขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ